F12 กำลังไขมาทางนี้เลย
นอตเวท
เอาเลยเลยพี่นพต้องลงแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
ดิดมาดิดมาดิดมาดิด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 เดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนเนี่ยนะไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเดียวทางเวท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 ใน5 4 3 2 1เวทเวทดับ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 โอ้ย
โอ้ยเหี้ยหลุด
เอามาเอามา
ไล่จับหน่อยไล่จับมาดิ ลงตามก่อนลงตามก่อนดิใจเย็นดิ ลงตามก่อนลงตามก่อน
หาคอลเลอร์ครับ
แทงไปโหแล้วแทงไปโห
ลงตามก่อนลงตามก่อนขึ้นเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอน
ตรงนี้
ตาสำลี
ดิดมาดิดมาดิดมาดูปิงผมดูปิงผมไอ้เหี้ยแป๊บนึงผมเริ่มรอดละเดินขึ้นนอนมามารีกูก่อนรีกูก่อนปูดปูดปูด
มี เติมจากพอร์ทัลเองนะ
ปูดปูดแล้วโอซีปูดแล้วโอซี
สองนิดอะไร
เดินขึ้นน็อตมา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 เดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมา เดินขึ้นน็อตมาแล้วมองทางเวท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 ชาโลใน5 4 3 2 1เวทชาโลมาเวทเวทเวทริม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 
เอ้ย
ลงซ้ำมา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 รอรับรอรับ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 ลงซ้ำมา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 ก่อนลงซ้ำมาก่อน รอรับรอรับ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 มันเตะถ่ายมันเตะถ่ายลงซ้ำมาลงซ้ำมาเอาไปลองหน่อยเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเทิร์นเทิร์นเดินขึ้นน็อตเทิร์นขึ้นน็อตเทิร์นขึ้นน็อตเทิร์นขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตมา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 แล้วมองเสาอีเสาอีเสาอีใน5 4 3 2เสาอี drop เลย drop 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 เสาอีสวยเดินขึ้นน็อตไปเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตไป เดินขึ้นน็อตก่อนเดินขึ้นน็อตก่อนมันเตะถ่ายมันเตะถ่ายเดินขึ้นน็อตรีกูป้อนรีกูป้อน รีกูป้อนเอ้ย เบนล็อกตบมันนอนเดินขึ้นน็อตมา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 เอ้ยน็อตยาวน็อตยาวน็อตยาวเลยไม่ได้มันเตะถ่ายเรื่อยๆเลยเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมา
เปิดเดมอนเลยใครมีเดมอนเปิดเดมอนเลย
น็อตเวทมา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 แล้วมองทางอีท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 ชาโลใน5 4 3 2 1อีทชาโลมาชาโลมาชาโลมา เสาเวทมาเวทมาเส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 าเวทเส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 าเวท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 ผมอยู่ทางเวทผมอยู่ทางเวทแล้วลงเสามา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 สเปซออก แล้วเดินเวทเดินเวทเข้าโชว์ไปเข้าโชว์ก่อนเข้าโชว์มาเข้าโชว์มาเข้าโชว์มา เข้าโชว์เข้าโชว์ไปเข้าโชว์ไปแต่ตายเอ้ยรับข้างหน้าด้วยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อยเข้าโชว์มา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 โหไว้โหไว้แล้วมองหน้าโชกหน้าโชกหน้าโชกใน5 4 3 2 1หน้าโชกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว drop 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 เอาตายเอาตายเอาตาย เดินกลับเวทมาเดินเข้าโชว์เข้าโชว์เลยเข้าโชว์เลยเข้าโชว์เลยเข้าโชว์
เปิดเดมอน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 
โชว์ไว้โฮโชว์ไว้โฮโชว์รับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อย
เปิดเดมอนเดินมา
มากลับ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 มาโฮโชว์ไว้ก่อนโฮโชว์ไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโฮโชว์ไว้โฮโชว์ไว้ โฮโฮไว้ให้ได้โฮไว้ให้ได้โฮไว้ให้ได้ตีข้างในเอาดิตัวเดียวเนี่ยโฮโชว์ไว้โฮโชว์ไว้โฮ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 ไว้ก่อนโฮไว้ก่อนแล้วมองหน้าโชกหน้าโชกใน5 4 3 2หน้าโชก drop เลย drop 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 โชก drop มาเลย เอาตายดิโอ้โหวิจาเมกูโฮไว้โฮไว้ โฮโฮไว้ QW QW โฮโฮไว้โฮไว้ โฮไว้ QW QW ได้ปะไม่ได้กลับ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 มาไม่ได้กลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อนรอรอรอขอ5 วิขอ5 วิ โฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนเดินอีทมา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  รอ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  โหไว้ก่อน
เห็นในตัวนี้ปะ
เรามองทาง west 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 ข้างหลังเราในห้าสี่สามสอง west shallow ข้างในเราข้างในเรา heavy mech เอา heavy mech ออกสวยเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north
มัน
แล้วเดิน west กลับกลับ choke กลับ choke มันเดินกลับ choke เดินกลับ choke เดินตัดมันทีนี้ตัดมันทีนี้กลับ choke ไปกลับ choke ไปกลับ choke ไปเอ้ยฮิวรับเพื่อนข้างหน้าหน่อยฮิวรับข้างหน้าด้วยกลับ choke ไปกลับ choke ไปเดินเดินเข้า choke เลยเดินเข้า choke
ผมจูหน้าชกจูหน้าชก
เดินเข้า choke ไปเดินเข้า choke ไป
สวย
รับเพื่อนข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยแล้วข้างหน้าหน่อยแล้วมอง east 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 shallow ในห้าสี่สามสองหนึ่ง east east drop มา drop มา drop มาพี่ครับพี่ครับเดินเข้า choke มาเดินเข้า choke มาเดินเข้า choke มาโอ้ยเฮีย damage ไม่เข้าเลยวะเดินเข้า choke มาตีข้างในเอามาดิเดินเข้า choke ไปเดินเข้า choke ไปเข้า choke เข้า choke มาข้างหน้าอย่าแหลมข้างหน้าอย่าแหลมเดินเข้า choke มา
ข้างหน้า
ตีข้างในออกตีข้างในออกตีข้างในออกพามาเติมหน่อยพี่ตีข้างในออกรอรอรอเดิน east มาเดิน east มา
มันฟูเซาอีทไป
เสา east มาเสา east มาเสา east ย่าเอามันไม่ตายเลยวะ
จะเอาตัวนึงว่าเดี๋ยวตบ
ผมบวยไม่ได้
เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีท เสา east มาเสา east มาเสา east มา
ไม่เป็นไร
เสา east มาแล้วมองเสาเสาเสา shallow ในห้าสี่สามสองเสาเสาสองตัวสองตัวสองตัว drop เลยสวยสวยเดินขึ้น north ไปเดินขึ้น north ไปเดินขึ้น north เดินขึ้น north เดินขึ้น north เลยเดินขึ้น north เดินขึ้น north ยาวเดินขึ้น north ยาวช่วยช่วยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเดินขึ้น north ยาวเดินขึ้น north ยาวเดินขึ้น north ยาวข้างหน้าระวังข้างหน้าระวัง
ชะลงหน้าชะลงหน้า
ลงเสามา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 ลงเสา
ขวาเข้านะขวามาอีกที่
มาลงเสามา ลงเดิน west มา
คิวดัก
ชิดริมหน่อยชิดริมหน่อยลงเสามา
ดูการชกครับดูการชกแคโรลีเลยแคโรลีเลย
ลงเสามา ลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสาเสาเสาจับเสาให้หน่อยจับทางเสาให้หน่อยจับเสาให้หน่อยจับเสาให้หน่อยมีสปินป่ะจับเสาให้หน่อย
เดี๋ยวแล้ว
เสาเสาเสาเดินเดินเสายาวเดินเสายาว
ไกลว่ะไกลว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะลงเสามาลงเสามา ได้ปะ
นอนอีเข้าพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟนอน
เสาเสาเสาเดิน east มาเดิน east มาเดิน east มา turn ขึ้น north turn ขึ้น north ไอ้เหี้ยนี่น่าจะรีบ north north east มา north east มา north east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  รอรอรอ north east มา north east มา
อ้าวลงมั่วเชียว
เฮ้ยอะไรอะ north east มา north east มา north east
เบรกเลยเบรกมั่ว
north east โอ้ยยากผมเดินไม่ได้เนี่ย north east มา north east มาก่อน north east มาก่อนเรามองตรงทาง north ในห้าสี่สามหนึ่งตรงตรงตรง drop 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 drop
ได้มัน
เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north north east มาขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นขึ้น choke เลยขึ้น choke เลย
ทิ้ง
ขึ้น choke เลยข้างหน้าระวัง north east เลย north east เลย north east เลยรอรอรับ
มันจะสวนมันจะสวน
north east north east north east รอรับรอรับรอรับเดินเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาปนปนปนไว้ปนไว้ปนไว้
ได้นะผม
สเปซออกสเปซออกสเปซออกรอรับรอรับรอรับรอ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 รับก่อนรอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนโฮรอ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 แล้วมองทาง east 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 ห้าสี่สามสองหนึ่ง east east ออกมาออกมาออกมาไอ้เชี่ยมันเล่นที่อะไรวะเนี่ยเดินลงโจ๊กมาเดินลงโจ๊กมา
เขาเริ่มอยู่ขวานะ
Q Q Q W ข้างใน Q Q W ข้างใน Q W ข้างในอย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่ข้างหน้ากลับมาก่อนข้างหน้ากลับมาก่อน
ไปก็มา
ข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาก่อนไล่ไล่ฆ่าตัวข้างในออกก่อน north east north east north east
north east เต็มเลยเนาะ
มันเล่นหรือมันไม่เล่นวะเนี่ยไอ้น่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
มันเล่นแต่มันมั่วมันมั่วเปล่า
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจับได้ปะถ้าจับได้ปิงปิงหน่อย
ได้ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆมัน
ไล่ไล่ไล่
regroup มัน regroup ชกล่าง NE
บ้าง สีฟ้าตรงนู้นอ่ะกลับกลับเลยพี่ทาง east อ่ะกลับกลับมากลับมาไกลไกลไปละลงโชกมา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 ลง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 รอรับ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  demon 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 แล้วมอง east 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 counter ในห้าสี่สามสองหนึ่ง east counter big cap drop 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 สวยสวยเดิน east เดิน east มาเดิน east มาเดิน east มาตายปะเดิน east มาเดิน east มาถ่ายถ่ายถ่ายเข้ามาถ่ายเข้ามาถ่ายเข้ามา ถ่ายเข้ามาถ่ายถ่ายถ่ายเข้ามาถ่ายเข้ามา ถ่ายถ่ายเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายคิววิวคิววิวคิววิวมันรีบแล้วมันรีบแล้วไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย ไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย
มาหน่อยครับ
ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่า ระวังระวังระวัง ระวังระวัง ไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย มันเอาเราไม่ตายละใครไล่คนเดียวระวังนะ
วิวตีแล้ววิว
เก็บของได้เก็บของได้เก็บของได้
ปองปอนตันดิปองปอน
ข้ามันสวย
นบ
ให้แม่งวิ่งไวจังเลย
ทีมต้องการแบงค์
ไปครับเดี๋ยวไล่หมดหมดยังขึ้นขึ้น
หมดยังยังไล่อยู่ปะ
ตรงนี้พี่ตรงปิงตรงปิงเขาวิ่งเยอะ
ไปไปไปช่วยกัน โดนตรงไหนปิงมา
ปิง
โดนคัดออกตรงนี้
ดิดมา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 เดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้นมา
อันนี้หลุดทั้งนั้นเลยพี่นพ
จับจับสิจับจับหน่อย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 จับจับได้ปะจับได้ปะ
อะไรปะ
จับได้ปะเอ็นเกตไปห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 เอาตายตาย QW QW วัน
น็อตน็อต
Q Q Q W Q W Q W Q
กลับไปตัวเพื่อน
Q W มันอยู่ไหนนั่นแหละ
อันนี้
ตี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 คิวตีคิวตีคิวได้เลย
ตาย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 
ตายตายตายมันอยู่ทางไหนเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาไปช่วยเพื่อนหน่อยเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมา ขึ้นน็อตขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาอันนี้เซิร์ฟบักหน่อยปะ ขึ้นน็อตมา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 เดินเดินขึ้นน็อตมาเลยเดินเดินมาเดินมาเดินขึ้นน็อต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 มา เดินแล้วมองทางอีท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 ทะลงในห้าสี่สามสองหนึ่งอีททะลงมาทะลงมาทะลงมา ลงเท้ามาลงเท้ามาโอ้โห damage ช้าจังอะลงเท้ามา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 ดิลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้าแล้วเดินเวทมาเดินเวทมาเอ้ยมันกระจุกข้างในเราเดินเวทมาเดินเดินดอกเวทมาเดินดอกเวทมาอย่าลงโชกอย่าลงโชกอย่าลงโชกเดินเวทมาเดินออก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 ส่งการจูให้ส่งการจูให้ฮิวฮิวรับหน่อยฮิวรับในจูฮิวรับในจูฮิวฮิวรับฮิวรับเดินเวทมาเดินเวทมาอีกเดินเวทมา เดินเวทมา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 แล้วมองทางน็อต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 ชาโลในห้าสี่สามสองน็อตชาโลมาชาโลมาสองตัวสองตัว เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาคิวบิวเดินเวทมาเดินเวทมาอย่าถ่ายอย่าถ่ายเราสู้ไม่ได้ฮิวรับข้างหน้าหน่อยเวทเวทผมอยู่นี่ไปไหนกันนะ
เวทเวทบอก
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่เดินเวทมาเดินเวทมาอยู่รับหน่อยมีจูมีจูอีกลูกปะการจูเพื่อนหน่อยดิ ตีข้างในออกตีข้างในออกรับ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 เดินเวทมาเดินเวทมาอยู่นี่อยู่นี่เดินเวทมา เดินเวทมาเดินเวทมาแล้วเดินอีทเดินอีทมาเดินอีทมาแล้วมองอีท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 ชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งอีทชาโลมาชาโลมาชาโลมารับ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 เดินอีทมาเดินอีทมาเอ้ยเอาให้ตายดิเดินอีทมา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 แทงหลังมันอยู่อีทหมดเลยเดินอีทมาเดินอีทมาคิวบิวคิวบิวรอรับรอรับมีจูอีกลูกปะผมกลางจูข้างหลังให้ฮิวรับฮิวรับเดินอีทมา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 นัวนัวเลยนัวเลยนัวเลย นัวนัวเลยนัวเลยใครใครจะตายมาเอาจูใครจะตายมาเอาจูเดิน
เดี๋ยวมัน
เดินอีทมาเดินอีทมาเดินเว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 ทมาแล้วมองทางอีทอีทอีททะลุในห้าสี่สามสองหนึ่งอีทสองตัวสองตัวสองตัว drop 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 เอาตายตายไล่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 ต่อไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อลงเท้ามาเอ้ยระวังลงเท้ามาลงเท้ามาฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับเพื่อนหน่อยลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามา ลงโชกมาลงโชกข้างล่างมาได้ปะเนี่ยเมาจูก้อนเมาจูก้อนเมาจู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 โหโหไว้โหไว้โหเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมามองทางอีทอีทอีทชาโลใน5 4 3 2 1อีทชาโลมาชาโลมาชาโลชาโลมา เอาตายนะดิดาเมจเดินเวทมาเดินเวทมา
เมจไปไหนหมด
หัวแข็งหัวแข็งมันหัวแข็งเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา
โดนขัดกูดาว
เดินเวทมาสเปซเอาหน่อยสเปซเอาหน่อยเดินเวทมาเดินเวทมาแข็งขัดขัดสายหน่อยพี่เดินเวทเอ้ยเนี่ยตีมันเอาดิเฮียธนูโคตรโง่เลยเดินเวทมาเดินเวทมาตีตีออกตีออก
เราใครจะหลุดแล้วถอยมา
เดินอีทมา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 ไปจี้จี้จี้ธนูหน่อยเดินอีทมาเดินอีทมาเอาธนูให้ตายเอาธนูให้ตายเดินอีทมาแล้วมองทางน็อตน็อตน็อตชาโลใน5 4 3 2 1น็อตชาโลมาชาโลมาชาโลมา ลงเสามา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  ลงเสาเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาได้ปะเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมา อีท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 ทางหลังอยู่อีทหมดเลยเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาสเปซเอาหน่อยดิเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาผมการจูให้ผมการจูให้รับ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 อยู่รับในจูอยู่รับในจูอยู่รับในจูทนไว้ก่อนทนไว้ก่อนทนไว้ก่อนอดทนไว้อดทนไว้เดินเวทมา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 แล้วมองเวทเวทชาโลใน5 4 3 2 1เวทชาโลมาลูกหัวใจดรอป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 เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา เดินออกเวทมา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 เดินเฮ้ยฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยเดินออกเวทมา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 อีกเดินออกเวทมา QW ดิเวทเนี่ยไอ้เหี้ย QW มาหน่อยเดินเวทมา เดินเวทมาเดินเวทมาเดินกลับอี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 ทมาแล้วมองอีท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 5 4 3 2 อีทบิ๊กแคปบิ๊กแคปดรอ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 ป ดาเมจตี QW หน่อยไอ้เหี้ยพานะเนี่ย QW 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 ไม่ตาย QW ไม่ตายลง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 มาไล่มันลงเท้ามาลงเท้ามาลงลงข้างล่างเลยพี่ลงลงข้างล่างมาลงข้างล่างมา ลงลงลงข้างล่างมาก่อนลงข้างล่างมาก่อน
เหมือนมาลิฟนะ
เดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนไล่ข้ามแม่งไล่ข้ามแม่งเลย ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาโคนนะเนี่ย ไล่ข้ามมันไล่ข้ามมัน
โอ้ไม่ทันทักตัวเลยเฮียอย่างเร็ว
ได้ได้ได้เคียวได้เคียวได้
เอาโพสจะเปิดแล้วเอาโพสจะเปิดแล้วนะครับเอาโพส
เวทมากับเวทมากับเวทมากับเวทมารีกุ้มหน่อยรีกุ้มหน่อยแล้วดิมาเห็นผมแล้วดิมาแล้วเดินอีมาเดินอีมา เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาผมจะเปิดก่อนนะเดินอีมาเดินอีมาแล้วมองอีแล้วมองน็อตน็อตน็อตชาโลใน5 4 3 2 1น็อตชาโลมาชาโลมาเอาหัวแข็งออกเอาหัวแข็งออกเดินเวทโอ้โหแม่งไม่กดเลยเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา อย่าตายนะอย่าตายนะเดินเวทมาตีข้างในออกเรื่อยๆเนี่ยตีข้างในออกเรื่อยๆรับรับรับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้าเดินเวทมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินเดินขึ้นมาเนี่ยตีมันนอกดินิดเดียวเองตีนอกตีนอกเดินเวทมาเดินเวทมาเฮ้ยฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยตัวอะไรกันอะเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา
เขียว
เดินเวทเดินเวทมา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 เดินเดินเวทมาเดินเวทมาก่อนเดินเวทมาก่อนแล้วมองข้างในรอข้างในรอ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 เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเดินเวทมาแล้วมองเสาอีเสาอีเสาอีนะ5 4 3 2เสาอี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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มองเห็นผมบ้าง เดินอีมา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 เดินอีเดินอีมาเดินเอ้ยอย่าไหลยาวดิเดินอีมาเดินอีมา
อีทอีทขวา
หลังโดนไขหลังโดนไข
เดินอีมาเดินอีมาไม่ต้องฝืนเดินดิอย่าไหลไปอย่างนั้นดิ เดินอีมาอย่ากลัวดิโหฟังผมหน่อยเดินอีมาลงมาข้างล่าง ลงมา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 เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาแล้วมองเวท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 ชาโลใน5 4 3 2 1เวทชาโลมาสองตัวสองตัว เดินอีมาเดินอีมาที่รูบิวเดินอีมาเดินอีเดินอีไหลไหลไปไหลไปไหลไป เดิน east ไป north east north east ไป north east ไป north east ไปตีมันออกดิข้างในตีมันออกเรื่อยๆ north east ไป north east ไป north east ไปเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาตีมันออกตีมันออกเดินขึ้น north มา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  เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาอยู่รับอยู่รับแล้วเดิน west มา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 เดิน west เดิน west เดิน west แล้วมองทาง south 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 shallow ในห้าสี่สามสองหนึ่ง south big cap drop drop มา drop มา เดิน north west มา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 
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิด
north west มา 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 north west ยาว north west ฮิวรับมาหน้าหน่อยตีข้างในมันเอาหน่อยดิตีข้างในมันเอาหน่อยเดินเดิน west มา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 ฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยเดิน west มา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  เดิน west มาเดิน west มาเดิน west เดิน west แล้วมองทาง north north shallow ในห้าสี่สามสอง north shallow มาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว หัวแข็งแล้วไอ้เหี้ยเดินขึ้น north มา เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มา เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มา north west มา north west มาไหลไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยอยู่รับเพื่อนหน่อยผมกลางจูให้หน้าโชกผมกลางจูหน้าโชกหน้าโชกหน้าโชก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิด
เดิน west มาเดิน west มาเดิน west มาโดนัทเชนกันหน่อย เดิน west มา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 โฮโฮรอก่อนโฮโฮรอก่อนโฮรอก่อน เดิน west มาโหแม่งไม่จ่ายเลยเดิน west มาแล้วมองข้างในเราข้างในเราในห้าสี่สามลงข้างในเราข้างในเรา drop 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 มา drop มา สวยสวยเอาให้ตายให้ตายเดิน west มาเดิน west มาเดิน west มา north west มา north west มาอยู่รับหน่อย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  north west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  ดูมงกุฎผมแล้วเดินเดินเดินมาเดินมา north west มา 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 north west มาขายออกขายออกเดิน west มาเดิน west มาเดิน west มาอีกเดิน west มาอีกเดิน west มาอีก เดิน west มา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 เดิน east มาเดิน east มาผมเป๊ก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  เดิน west มาเดิน west มาเดิน west มาแล้วมองทาง north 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 shallow ในห้าสี่สามสอง north north shallow shallow ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north ขึ้น choke มาขึ้น choke มา
นมมาไปแล้วตัวเดิม
เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north เดินขึ้น north ขึ้น choke มาก่อนพี่ขึ้น choke มา ขึ้น choke มาแล้วเดิน east มาเดิน east มาเดิน east มาขึ้น choke แล้วเดิน east มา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 คอยรับหน้า choke ด้วยเดิน east มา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  เดิน east มาเดิน east มาผมเป๊กนะไม่มีอะไรผมเป๊กนะไม่มีอะไร รอรอรอโอ้แม่งไม่จ่ายเลยเดิน east มาเดิน east มา เดิน east มา แล้วมอง west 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 shallow heavy mech ในห้าสี่สามสอง west shallow heavy mech ตัวเดียว north east มาโอ้ย north east มา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมัน
north east มา north east มาไหลไหลมาไหลมาไหลมารับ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  หน่อยรับหน่อยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อย รับรับรับหน่อย north east มา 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 north north east north east north east เดินไหลมาเดินไหลมาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น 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 north มารอรอรอผมเป๊กผมเป๊กรอรอเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาแล้วมองเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาแล้วมองทางเสารูปหัวใจในห้าสี่สามสองเสารูปหัวใจรูปหัวใจตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว north east มา north east มาเดิน east ไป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 เดิน east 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 ลงข้างล่างไปดิ east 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 ตรงอ่ะ
เดี๋ยวมัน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 เปิด
เดิน east มาเดิน east มาเชนโดนให้หน่อยดิเชนโดนให้หน่อยรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยเดี๋ยวมันสวยมากรับรับหน่อยเนี่ย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
โหไว้โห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 ไว้โหโหไว้โหไว้ผมการชูให้อีกลูกหนึ่งโหไว้แล้วมอง west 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 shallow ในห้าสี่สามสองข้างเราข้างข้างข้างในเราข้างในเราข้างในเรา drop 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 สวยสวยลงซ้ำมาลงซ้ำมา ลงเสาเสาเวสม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 าเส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 าลงเสามาแทงกลับหน่อยแทงกลับหน่อย
โอซี4 นาทีครึ่ง
เสาเวสมาเสาเวสมาโอ้โหซีจะหมดอีกเสาเวสมาเสาเวส
เต้เอโฟมา
เสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมาเสาอีทมาเสาอีทมาเดินยีมาเดินยี
พี่นบหลังยาวพี่
เดินยีมาเดินยีมารออยู่รออยู่รออยู่
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โฮไว้โฮไว้โฮไว้เดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินแล้วมองน็อตน็อตน็อต shallow ในห้าสี่สามสองน็อต shallow มา shallow มา shallow มาสวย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 มากลงเสามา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 
เดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมัน
ลงเสามาลงเสามาหน่อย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 โอตีเราจะหมดหรือบ้านลงเสามาหน่อยลงเสาหน่อยลงเสาหน่อยลงเสามาลงเสามาลงเสาลงเสาลงเสายาวลงเสายาวเสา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 อีทมาเสาอีทเดินอีทมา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 เดินเวสมากลับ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 เวสมาแล้วมองทางน็อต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  shallow ในห้าสี่สามต้องน็อตน็อต shallow มาลึกหน่อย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 
สวย
สวยสวยเดินกลับเวสมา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 เก็บของหน่อยเก็บของหน่อยมันน่าจะรีบละเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวสมาเฮ้ยคิวรับเพื่อนก่อนยัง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 
ยังมารีกรุ๊ป
ยัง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 ลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสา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 หน่อยเสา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 เสาแล้วเดินออกเวสมาเดินออกเวสมาเดินออกเวสอะเดินออกเวสมาเดินออกเวสมาก่อนเดินออกเวสมาก่อนเดินออกเวสมาเดินออกเวสมาแล้วมองเวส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 ตัวเดียวในห้าสี่สามสองตัวเดียวลูกหัวใจลูกใจ drop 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 สวยสวยสวยเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวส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 หน่อยผมจะรีบผมจะรีบโอซีผมไม่เหลือโอซีไม่เหลือแล้วเดินออกเวสมาก่อนแทงกำหน่อยแทงกำหน่อย
มันหนีมันหนีมันหนี
มันปล่อยเรา มันปล่อยเรา มันปล่อยเรา
ขึ้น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 มาขึ้นมาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว3 นาทีเอง
เรา